สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Golfpy trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไปดูวิธีการอ่าน Daily Bias เนาะ อี พี ที่ สอง กันแล้วนะครับ อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้นะครับว่าเวลาที่เราหาแท่งเทียนกลับตัวใน Time Frame Day เจอแล้วพวกเนี้ยครับ เราหา Setup ใน Low Time Frame เจอแล้วพวกเนี้ยนะครับมันจะมีประเภทของการกลับมาของราคาอีกหนึ่งเรื่องที่เราควรจะรู้ไว้นะครับซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเทรดแล้วรู้สึกปลอดภัยขึ้นได้นะครับมันคือยังไงนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมไปขยายความเพิ่มให้อีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะพี่ๆผมแนะนำว่าย้อนกลับไปดูก่อนนะครับลองกลับไปดู อี พี หนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาดู อี พี เนี้ยอีกทีหนึ่งโอเคไหมครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างจริงที่ผมเข้าเทรดมาด้วยเนาะโอเคนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Golfpy trade ก็ขอขอบคุณโบรกเกอร์ Tickmill ด้วยนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำกราฟเสถียรนะครับแล้วก็สามารถเทรดได้หลากหลาย Platform เลยนะครับพี่ๆ MT4 ก็มีนะครับ MT5 ก็มีและปัจจุบันเนี่ยครับ Tickmill เองเขามี TradingView แล้วด้วยนะครับสามารถเทรดผ่าน TradingView ได้เลยนะครับการฝากถอนนะครับพี่ๆก็สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับทั้งสะดวกและก็รวดเร็วมากๆนะครับแถมตัวของ Tickmill เองนะครับก็ยังได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายเลยนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็น FCA CySEC แล้วก็ FSA นั่นเองนะครับประเภทบัญชีนะครับก็จะมีแบบคลาสสิกกับแบบ Raw นั่นเองนะครับตรงนี้ใครอยากมาทดลองใช้โบรกเกอร์ Tickmill นะครับพี่ๆก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยโอเคไหมครับผม step แรกนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปวาดแท่งเทียนก่อนแล้วกันนะครับสมมติอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเราเจอแท่งเทียนที่มันเหมือนมีการสร้างการกลับตัวไว้นะครับอ่าแป๊บนึงนะ สมมติแท่งนี้เป็นแท่งขึ้นมานะครับแล้วก็แท่งนี้เป็นแท่งลงอะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็มีการสร้างการกลับตัวไว้พวกนี้ อ่ะนะครับอืมสมมติถ้าเราเห็นแท่งเทียนแบบนี้พี่ๆเราก็คิดว่าอีกวันหนึ่งอ่ะมันมีโอกาสที่อาจจะลงได้ใช่ไหมเพราะว่ามันมีการเคลียร์บนละ นะครับตรงนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมใส่ขอบให้มันก่อน อ่ะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเซฟไว้ตึ๊ด อ่ะประมาณนี้ โอเคนะครับเราเห็นแล้วเนาะว่าเฮ้ยแท่งเทียนวันเนี้ยมันมีโอกาสที่อีกวันหนึ่งอะครับมันจะกลับตัวมาเป็นลงเนาะมีการเคลียร์บนไปแล้วกวาดข้างบนไปแล้วแบบนี้นะครับหมายความว่าอีกวันหนึ่งเราสามารถที่จะหา sell ได้นะครับแต่เราต้องลงไปดูด้วยใช่ไหมพี่พี่ว่าใน low time frame ตรงเนี้ยของแท่งเทียนเนี้ย นะครับมันมีการสร้างแบบ order block ดูดีไว้นะครับมี liquidity ก่อนถึงโซนไว้อะไรแบบนี้ไหมถ้ามีอ่ะเราถึงจะเชื่อถือมันได้ นะครับถ้ามีนะเราถึงจะเชื่อถือมันได้นะครับแต่มันมีเรื่องของการกลับมาของราคาด้วยพี่ๆคือการกลับมาของราคาพวกเนี้ย มันจะมีอยู่สองประเภทนะ อ่ามันจะมีอยู่สองประเภทนะครับที่ผมดูนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นประเภทที่หนึ่งอ่ะคือมันกลับมาก่อนเลย นะครับอ่ากลับมาก่อนนะครับไอการกลับมาก่อนเนี่ยหมายถึงยังไงนะครับก็คือเราเห็นแล้วว่าอีกวันหนึ่งอ่ะพี่ๆมันมีโอกาสที่จะกลับตัวลงหรือว่าเอาลงไปต่อได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันกลับมาก่อนเนี่ยหมายความว่ากราฟอะครับมันยังไม่ได้ break high หรือ break low ออกไปจากแท่งเทียนเลย นะครับยังไม่ได้เบรกออกไปเลยแล้วกลับขึ้นมาก่อน แบบเนี้ยผมเรียกว่าการกลับมาประเภทที่หนึ่งซึ่งมันจะอุ่นใจกว่านะ อ่านะครับซึ่งมันจะอุ่นใจกว่าเพราะว่ามันกลับมาก่อนแล้วค่อยรับออเดอร์แล้วค่อยเบรกออกไปแบบนี้ผมจะชอบมากกว่า นะครับแต่การกลับมาประเภทที่สองเนี่ยคือมันเบรกไปก่อน อ่ามันเบรกไปก่อน นะครับแล้วมันค่อยกลับมาพี่ๆไอ้ประเภทแบบเบรกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันอาจจะไปเคลียร์ low มาแล้วแล้วค่อยกลับขึ้นมาแล้วกลายเป็นแบบสร้าง setup sweep กลับเป็นขึ้นอะไรเงี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับพี่ๆก็คือว่าถ้าอยากเทรดไอ้พวกการกลับตัวของแท่งเทียน day อะไรพวกเนี้ยให้ปลอดภัยอะ เราควรเทรดการกลับมาของราคาประเภทที่หนึ่งนะ อ่านะครับเราควรโฟกัสประเภทที่หนึ่งแต่ถามว่าเอาแล้วถ้ามันมาประเภทที่สองเนี่ยเทรดได้อยู่ไหมคำตอบคือเทรดได้อยู่นะครับแต่ถ้าพี่อยากให้มัน safe ขึ้นอ่ะอาจจะไปรอ confirm ก็ได้ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นประเภทที่หนึ่งอาจจะ pending ไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะทำให้การเทรดเนี่ย safe ขึ้นอันนี้พี่ๆลองเอาไปพิสูจน์หรือว่าไปทดสอบเพิ่มเติมกันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าผมทวนให้อีกรอบเนาะถ้าสมมุติเราเจอพื้นที่ของแท่งเทียน day แล้วนะครับเรามองว่าเฮ้ยอีกวันหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอาลงต่อได้ นะครับถ้ามันย้อนกลับขึ้นมาเลยมี setup ดูดีแบบนี้ผมจะชอบเพราะเรากำลังจะ sell ลงไป นะครับแต่ถ้ามันเบรกออกไปก่อนแล้วค่อยกลับขึ้นมาผมจะไม่ค่อยชอบเพราะพี่ๆลองคิดสภาพแท่ง day ดูนะอ่ะเดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกก่อน นะครับเราลองคิดสภาพแท่ง day ตรงนี้ดูถ้ามันเบรกออกไปก่อนใช่ไหมครับอย่างที่บอกเนาะ อ่าถ้ามันเบรกออกไปก่อน นะครับแล้วมันค่อยกลับขึ้นมาอ่าแท่ง day มันอาจจะมาแบบเนี้ยก็ได้อ่ะพี่ๆใช่ไหมแบบเอ้ยเบรกไปก่อนนะแล้วค่อยกลับขึ้นมาเออมันอาจจะมาแบบเนี้ยเราก็ไม่ชัวร์ไงนะครับว่าเฮ้ยมันไปแบบกวาดไส้ไป sweep ไส้อะไรแล้วมันจะอย่างนี้ขึ้นไปหรือเปล่าเกิดขึ้นได้นะหรือมันจะทำอย่างนี้แหละแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ค่อยลงเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ผมจะชอบแบบที่ยังไม่เบรกนะครับคือ เปิดมาอีกวันหนึ่งปุ๊บกราฟเนี่ยมันยังไม่ได้เบรกออกไปนะครับมันย่อกลับขึ้นมาก่อนเลยแล้วเราได้ sell ได้อะไรลงไปแล้วแบบกราฟมันค่อยพุ่งออกไปแบบนี้พี่ๆเออแบบเนี้ยมันเหมือนแบบย้อนมารับก่อนแล้วค่อยไปอ่ะแบบเนี้ยผมจะชอบนะแบบที่หนึ่งเนี่ย โอเคไหมครับแบบที่หนึ่งเนี่ยผมจะชอบแต่ถ้ามันเป็นแบบที่สอง แนะนำว่ารอ confirm ก่อนก็ได้นะครับสมมติว่าเอ้ยโซนดูดีอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันเบรกไปก่อน อ่าแล้วมันค่อยกลับขึ้นมานะครับแบบเนี้ยถามว่าเทรดได้อยู่ไหมเทรดได้นะครับแต่รอ confirm ก่อนถ้ามีย้อนขึ้นมาเราค่อย sell อย่างเงี้ยจะ safe กว่านะครับแต่ถ้ามันไม่มีมันก็อาจจะแบบอย่างที่ผมบอกเนาะอาจจะย่อๆอะไรไปอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้แท่งเทียน day พวกนี้พี่ๆเราจะต้องอัปเดตมันทุกวันนะบางวันเมื่อวานเนี่ยมันบอกจะลงนะครับแต่มาอีกวันหนึ่งเอ้ยมันปิดเหมือนแบบอยากจะขึ้นเออแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะทุกคนเราต้องไปดูด้วยอัปเดตเป็นแบบประจำวันไปโอเคไหมครับซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้มันมีเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยเนาะเดี๋ยวผมขอลองพาไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้พี่ๆใครงงตรงไหนอะครับพิมพ์คำถามไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านมาตอบให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ถ้าใครเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาลุยในตัวอย่างจริงไปพร้อมกันโอเคไหมครับอ่ะตัวอย่างจริงเดี๋ยวผมลองพามาดูนิดนึงนะครับตรงนี้มันเป็นเทรดที่ผมเทรดมาเมื่อวันพฤหัสศุกร์อะไรพวกนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคนะครับมาเรามาดูกราฟโล่งๆตรงนี้กันต่อ step แรกสมมุติว่าเราไปดูแท่งเทียน day ก่อนนะครับมันมีแท่งเทียน day ตรงนี้เนาะอ่าตรงเนี้ยนะครับที่วันก่อนมีพี่ถามเข้ามาในกลุ่ม Discord ฟรีของเราเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยแท่งเนี้ยมันน่าเชียร์ลงแล้วถูกไหมถูกนะครับเพราะว่ามันมีการเคลียร์ข้างบนมาแล้วใช่ไหมอ่านะครับสีแท่งเทียนผมอาจจะไม่เหมือน อี พี ที่แล้วนะพี่ๆเพราะว่ามีการแบบเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะครับตัวผมเองอ่ะอ่าเล่าให้ฟังเล่นๆเนาะผมอาจจะชอบมีปัญหากับพื้นหลังสีขาวเนี่ยในกรณีที่ผมตื่นตอนเช้านะเพราะอย่างที่บอกผมจะชอบตื่นช่วงแบบเจ็ดโมงมาดูกราฟถึงเก้าโมงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วช่วงเจ็ดโมงอ่ะพี่ๆมันจะเป็นช่วงที่ผมดูกราฟในโทรศัพท์นะอืมตื่นตั้งปลุกมานะครับเปิดมาดูเลยในโทรศัพท์ว่าเอ้ยกราฟมันเป็นยังไงคิดยังไงได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นคือในห้องนอนผมอ่ะมันมืดมากนะครับในห้องนอนผมมันมืดมากนะแต่ว่าพื้นหลังกราฟของผมอ่ะมันเป็นสีขาวไงคือผมตื่นมาปุ๊บนี่ก็คือแบบมันโคตรแสบตาเลยทุกคนมันจ้ามากนะครับผมก็เลยแบบตัดสินใจว่าเอ้ยผมขอเปลี่ยนสีกราฟเป็นโทนแบบมืดๆแล้วกันนะครับตรงนี้พี่ๆก็อาจจะยังไม่ชินเนาะผมก็ยังไม่ชินนะเพราะว่ามันเพิ่งกลับมานะครับแต่ให้เราเข้าใจว่าถ้าแท่งขึ้นอ่ะจะเป็นสีขาวนะครับส่วนแท่งลงจะเป็นสีดำประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนแท่งไหนเป็น Inside Bar นะครับมันจะเป็นสีแบบออกแบบเขียวๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับแท่งแดงก็เป็น Order Block A บวกขาลงเนาะถ้าน้ำเงินก็เป็น Order Block A บวกขาขึ้น feel นี้โอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อแท่งเนี้ยครับพี่ๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคือมันเนี่ยมีการเคลียร์ข้างบนของแท่งก่อนหน้าละนะครับมีการเคลียร์ high แท่งก่อนหน้าแล้วก็ตบกลับลงมาได้นะครับมันเหมือน fake out ตบกลับอะไรประมาณนี้นิดนึงหมายความว่าอีกวันหนึ่งอะครับถ้าเราจะเชียร์ลงเนี่ยเราเชียร์ได้ไหมคำตอบคือเราเชียร์ได้นะครับเปิดว่าเฮ้ยแท่ง day นะครับมีการเคลียร์ high วันก่อนหน้าแล้วตบกลับเอออย่างเงี้ยอีกวันหนึ่งมีโอกาสเอาลงได้สิ่งที่พี่ๆควรทำต่อก็อาจจะ mark พื้นที่ตรงเนี้ยครับของแท่งเทียนตรงเนี้ยเป็นกล่องออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะประมาณอย่างนี้ก็ได้ว่าแบบเออ area ของวันนี้เป็น feel นี้แล้วเราก็ลงไปดู เอ็ม สิบห้า ว่ามันมี setup ให้ sell ไหม อ่ามันมี setup ให้ sell หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเสริมให้วันเนี้ยคือลองดูนิดนึงว่าการกลับมาของมันอ่ะเป็นยังไง นะครับ การกลับมาของมันเนี่ย มันมาประเภทที่หนึ่งไหมคือขึ้นมาเลยให้เราได้ sell ลงไปแบบที่ผมชอบไหม หรือมันกลับมาประเภทที่สองคือแบบเบรกออกไปก่อน นะครับ แล้วค่อยกลับขึ้นมา อ่าให้เราได้ sell อย่างเงี้ยเออถ้าเป็นประเภทที่สองแบบเนี้ยที่ผมบอกว่าผมจะไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่อาจจะรอ confirm หรือว่าแบบอาจจะดูองค์ประกอบอื่นๆเสริมอีกนิดนึงว่าเออมันควรระวังตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยพี่ๆลองไปต่อยอดดูอีกทีนึงก็ได้ นะครับ แต่ถ้าจะ safe อย่างที่ผมบอกนะ ย่อมาก่อนแล้วเราได้ sell อันนั้น safe สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย day หนึ่งอ่ะเราเชียร์ว่าอีกวันหนึ่งอ่ะเราควรหา sell เนาะเพราะฉะนั้นเราไปดูเลย เอ็ม สิบห้า มันเป็นยังไง นะครับ มันเข้าข้างเราไหม เอ็ม สิบห้า นี่ นะครับอ่ะปรากฏว่ามาดู เอ็ม สิบห้า นะครับ เราเจอ setup ประมาณเนี้ยพี่ๆ มันเป็นแบบที่ผมบอกไปในกลุ่ม Discord ฟรีนั่นแหละนะครับว่าตรงเนี้ยมันมีความขัดแย้งกันอยู่ นะครับ ก็คือ Day หนึ่งอ่ะมันเชียร์ลงนะ แต่ เอ็ม สิบห้า เนี่ยโครงสร้างมันกลับเป็นขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า เอ็ม สิบห้า เป็นขึ้น Day หนึ่ง เป็นลงมันค่อนข้างขัดแย้งกัน นะครับ แต่ถามว่าเฮ้ยถ้าพี่ๆจะหา sell ตามที่ผมเคยบอกนะครับ แบบหา order block ดูดีนะครับที่มี liquidity ก่อนถึงหาได้ไหมได้นะครับ ตรงนี้มันก็พอจะมีอยู่เนาะซึ่งมันคือตรงนี้นั่นเอง นะครับ ถ้า order block ดูดีก็จะเป็นตรงนี้ อ่านะครับ ถ้า order block ดูดีเราจะได้มาประมาณแถวๆนี้ นะครับ แอล คิว ก่อนถึงมีไหมมันก็จะมีเป็นเหมือน inside bar พวกนี้นะครับ ก็มีโอกาสเป็น liquidity ได้อะไรพวกนี้นะครับ เราก็อาจจะมองเป็น แอล คิว ได้ ขึ้นมาถึงตรงเนี้ยพี่ๆก็อาจจะหา sell ลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าแบบปิดแถวๆนี้เลิกอ่ะอะไรประมาณเนี้ยก็ได้ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่จะเล่นแบบตามโครงสร้าง เอ็ม สิบห้า ผิดไหมก็ไม่ผิดนะ ลงมาแล้วก็หา buy ไปก็ได้นะครับ ตอนแรกผมก็จะเล็ง buy แถวๆนี้แหละ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เหมือนจะเป็นแถวๆพวกข้างล่างพวกเนี้ย อ่ะนะครับ อะไร feel ประมาณนี้นิดนึง นะครับ คือขึ้นมาหา sell ตาม day แต่ถ้าลงมาหา buy ตาม เอ็ม สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเราสามารถเล่นอย่างเงี้ยได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นกราฟชุดเนี้ยถามว่ามันขึ้นมาไหมนะครับ มันก็ขึ้นมาแต่มันมาไม่ถึงโซนนี้เนาะ อืมมันมาไม่ถึงนะครับ แล้วมันก็ลงไปเลย อย่างเงี้ยหมายความว่า ถ้ามันกลับขึ้นมาอีกรอบเนี่ยเรา sell ต่อได้ไหม อย่างที่ผมบอกนะ ผมจะชอบการกลับมาประเภทที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเบรกออกไปก่อนแล้วกลับขึ้นมาเลยเนี่ย พี่อยาก sell ต่อพี่ sell ได้ แต่รอ confirm มันจะ safe กว่านะ หรือว่าอาจจะ sell แล้วแบบคิดว่ามันอาจจะแค่เด้งๆนะครับ เพราะมันไปรับแรงรับโซนของ เอ็ม สิบห้า พวกนี้มันอาจจะเอาขึ้นก็ได้ ตรงเนี้ยจะ bias ยากนิดนึงนะทุกคน วันนั้นที่ผมเทรดจริงเนี่ย ผมก็ค่อนข้าง bias ยากเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะมันจะสรุปแล้วทิศทางเนี่ยครับ มันจะไปตาม เอ็ม สิบห้า หรือมันจะทะลึ่งลงมาตาม Day หนึ่งนะครับ มันขัดแย้งกันแบบนี้มันมีโอกาสที่เราจะดูยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่พี่ๆไปเทรดแบบไอ้พวกแท่ง Day หนึ่งแล้วเฮ้ยมันทิศทางเนี่ยมันตาม เอ็ม สิบห้า เออแบบนี้มันจะง่ายเพราะกราฟมันไปด้วยกัน นะครับ Day ก็เชียร์ขึ้น เอ็ม สิบห้า ก็เชียร์ขึ้นเออแบบเนี้ยง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เบรกออกไปแล้วค่อยกลับขึ้นมาเนี่ยถ้าใครอยากเล่นเล่นได้แต่รอ confirm จะ safe ที่สุดนะครับหรือว่าอาจจะลองเสี่ยงดูก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราได้ sell ลงมาครับผมแนะนำว่าอาจจะดูฟอร์มขึ้นฝั่งนี้หน่อยนะว่าเฮ้ยถ้ามันฟอร์มขึ้นไปเนี่ยมันมีอะไรดูดีไหมนะครับถ้ามันมี แอล คิว ตรงนี้มีโซนตรงนี้ดูดีนะครับมันก็อาจจะใช้ไอ้ตรงเนี้ยเด้งลงมาตรงนี้แล้วขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือมันอาจจะใช้ตรงเนี้ยลงมานะครับแล้วก็เอาไอ้เนี้ยแค่เด้งแล้วลงอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะตรงเนี้ยจะค่อนข้างเทรดยากเพราะอย่างที่บอกมันสวนทางกันนะครับสิ่งที่เราควรทำเนี่ยถ้าพี่ๆไม่มั่นใจไม่รู้ว่ามันจะเชื่อใครใช่ไหมเรา hedging ไปเลย นะครับเรา hedging ไปเลยได้เหตุการณ์ hedging ตรงเนี้ยผมเองก็ใช้เทรดจริงมาแล้วนะซึ่งมันเป็นตรงไหนเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งโอเคไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราลองมาดูกราฟชุดนี้กันต่อว่ามันวิ่งยังไงเนาะ โอเคนะครับอ่ะมันแค่เด้งๆโซนนี้ใช่ไหมครับมันแค่เด้งๆแล้วก็ลงไปโซนล่าง นะครับลงมาโซนล่างเพราะเนี้ยจริงๆใครเล่นตาม เอ็ม สิบห้า ก็โซนสุดท้ายละนะครับก็หา buy ไปเถอะก็ได้เนาะโซนสุดท้ายละนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ pending ไว้นะผมกลัวว่าเฮ้ยมันจะลงตาม day หรือเปล่านะครับสิ่งที่ผมรอตรงเนี้ยครับคือผมรอดูทรงขึ้นก่อนนะครับถ้ากราฟตรงเนี้ยมีทรงขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวผมค่อยหา buy ขึ้นมานะครับตรงนี้นะ อ่าลองพามาดู นะครับจุดที่ผมได้หา buy ขึ้นมากับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มอ่ะทุกคนมันจะเป็นตรงนี้แหละ นะครับมันจะเป็นตรงนี้แหละเพราะผมมองว่าเฮ้ยกราฟมันชนโซนละนะครับแล้วก็ฟอร์มขึ้นไปได้แล้ว liquidity ก่อนถึงโซนอะไรมันก็สร้างไว้หมดแล้วครับ อ่าเดี๋ยวนะ liquidity ก่อนถึงโซนตรงเนี้ยแง่งตรงเนี้ยมันก็สร้างไว้แล้วนะครับหมายความว่าปัจจุบัน ถ้ากราฟจะลง เรากำลังเชียร์ลงตาม day หนึ่ง นะครับแต่ถ้าเราจะเชียร์ buy ขึ้น เรากำลังจะเชียร์ buy ขึ้นตาม เอ็ม สิบห้า ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครเทรดมันแม่งทั้งสองฝั่งโอเคไหม <laughs> เทรดมันแม่งทั้งสองฝั่งเลยนะครับวันนั้นเนี่ยผมก็วางแผนว่าถ้ามันขึ้นมาข้างบนนะครับเราก็หา sell ลงมาแล้วก็ค่อย hedge buy อ่ะอันนี้คือแผนแรกนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับตรงนี้คือแผนแรกเลยถ้าขึ้นมาหา sell ตาม day แล้วก็ลงมาพวกนี้ก็อาจจะ hedging buy ไว้อะไรประมาณนี้แล้วที่เหลือเราก็แค่รอมันเลือกทาง นะครับส่วนแผนที่สองอ่ะกลับมาดูกราฟจริงก่อนนะครับแผนที่สองตรงเนี้ยผมก็มองว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ขึ้นนะพี่ๆถ้ามันไม่ขึ้นแล้วมันลงมาก่อนตรงเนี้ยอ่ะอย่างเงี้ยผมก็จะหา buy ตาม เอ็ม สิบห้า พวกเนี้ยขึ้นมานะครับแล้วมันมาถึงโซนดูดีโซนเนี้ยผมก็ค่อย hedge sell ลงมานั่นเอง นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยมันจะวิ่งไงต่อก็เรื่องของมันนะครับผมก็แค่รอมันเลือกทางหรือว่ารอกราฟมันเฉลยมากขึ้น ซึ่งแผนที่สองเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมมองว่าไม่รู้อะแล้วแต่มึงเลยนะครับมึงจะชนโซนล่างกูก็ buy ชนโซนบนกูก็ sell อะเลือกมาเลย อะไรประมาณนี้นะเพราะว่าเรามีเหตุผลที่หนุนหลังเราอยู่ไงพี่ๆแต่ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องแท่งเทียน day อะไรพวกเนี้ยเราจะไม่มีโอกาสได้หา sell นะถูกไหมเราจะไม่มีโอกาสได้ hedge sell อะไรเงี้ยนะครับแล้วถ้าสุดท้ายกราฟมันลงไปอะไรแบบนี้ อ่ะนะครับก็หมายความว่าเราก็อาจจะเจอโครงสร้าง เอ็ม สิบห้า ชุดเนี้ยหลอกก็ได้นะครับแล้วมันก็ลงตาม day อะไรประมาณนี้นั่นเองโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแผนตรงเนี้ยผมก็เลือกเลยนะครับมาทางไหนก็เล่นตามนั้นไปเลยนะครับสุดท้ายมันลงมาข้างล่างก่อนผมก็หา buy ขึ้นมานะครับผมก็ได้ buy ตรงเนี้ยขึ้นมานะครับที่เหลือถ้ามันไปถึงโซนบนก็ค่อย hedge sell ไว้นะครับตรงเนี้ยผมก็ hedging sell ไว้นะเพราะอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยผมไม่ชัวร์แล้วว่ากราฟจะไปทางไหนนะครับแต่มันมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมพาพี่ๆดู มันมีการเปลี่ยนวันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูแท่งเทียน day นะว่าพอมันเปลี่ยนวันแล้วอะไอ้แท่งเทียน day อีกแท่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวลองพามาดู วันก่อนหน้าเนี่ยยังลุ้นให้เราเชียร์ลงกันอยู่ถูกไหมเนี่ยวันก่อนเนี่ยเอ้ยเนี่ยน่าเชียร์ลงถูกนะครับแต่พอมันเปลี่ยนวันปุ๊บอะพี่ๆไอ้แท่งเนี้ยมันก็มีการเคลียร์ low ของวันก่อนหน้านะครับมีการเคลียร์ low วันก่อนหน้าแล้วก็ปิดตบกลับมาได้เนี่ยมันเปลี่ยนแล้วนะมันบอกว่าเฮ้ยวันเนี้ยมีโอกาสเชียร์ขึ้นแทนได้แล้วมันสามารถสลับฝั่งอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็สามารถตีเป็นแท่งเทียน day ว่าเฮ้ยมันเชียร์ขึ้นแล้วเว้ยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่มันจะเทรดง่ายแล้วเนี่ยพี่ๆเห็นไหมว่า day อะเชียร์ขึ้นนะครับแล้ว เอ็ม สิบห้า มันก็เป็นขึ้นแล้วอะเออเนี่ย day เชียร์ขึ้นแล้วนะครับ เอ็ม สิบห้า ก็เป็นขึ้นอย่างเงี้ยผมว่าเฮ้ยข้อมูลมันค่อนข้างชัดแล้วแล้วมันก็ไปในทิศทางเดียวกันแล้วด้วยนะครับแบบเนี้ยผมค่อนข้างจะมั่นใจมากขึ้นนะครับว่ากราฟที่มันจะเฉลยออกมาตรงเนี้ยมีโอกาสไปในทิศทางขึ้นมากกว่านะครับเพราะว่าฝั่งลงมันหายไปแล้วอะทุกคนนะครับเอ้ยตอนแรกเชียร์ลงอ้าวทำไมอีกวันเปลี่ยนเชียร์ขึ้นเฉยว่าไอ้ก๊อฟอ๋อนะครับมันเฉลยแล้วอะทุกคนมันเฉลยแบบนี้แล้วนะครับอย่างเงี้ยผมก็ต้องเชียร์ขึ้นต่อนะมันไม่มีอะไรขัดขวางมุมมองขึ้นผมอะนะครับ เอ็ม สิบห้า ขึ้น Day หนึ่งก็ขึ้นใช่ไหมเออ Day หนึ่งก็ขึ้นเนี่ยมันไปด้วยกันอะนะครับเพราะฉะนั้นวันเนี้ยผมหา buy เลยนะครับซึ่งจุดที่ผมหา buy ก็คือแถวแถวโซนประมาณนี้แหละนะครับตรงเนี้ย เอ็ม สิบห้า มันเหมือนอาจจะโดนใช้ไปแล้วเนาะพี่ๆแต่ว่ามันมีโซนสดใหม่อยู่ที่ เอ็ม ห้า นะอ่าก็คือโซนประมาณนี้นะครับจริงๆเหมือนโดนจิ้มไปแล้วนิดนึงนะครับแต่ผมก็มองว่าใช้ซ้ำได้นะครับตรงเนี้ยอ่าเพราะว่าถ้ามันเลยตรงเนี้ยไปอ่ะทุกคนมันไม่รู้จะไปเข้าตรงไหนแล้วอ่ะเออหมายความว่าถ้าผมไม่ buy ตรงเนี้ยผมไม่รู้จะ buy ตรงไหนแล้วนะครับใช้นิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยผมให้โอกาสมันอีกรอบหนึ่งได้นะผมก็เลยมา buy เพิ่มตรงนี้แหละนะครับ เอส แอล ก็ไว้ใต้นี้เลยส่วนไม้แรกก็ไว้ประมาณนี้เนาะ อ่า เอส แอล ไว้ใต้นี้นะครับถามว่าไม้ sell มีอยู่ไหมมีอยู่นะครับมีอยู่นะตรงเนี้ยเพราะผมก็ต้อง hedging ไว้อยู่ดี เผื่อทุกอย่างที่มันเชียร์ขึ้นไปด้วยกันเนี่ยแล้วมันหลอกเราอะนะครับเอ้ยเชียร์ขึ้นเชียร์ขึ้นสุดท้ายลง อ่าสมมุตินะวืดตุ่ม นะครับอ่าถ้ามันทะลึ่งทำแบบเนี้ยผมก็จะได้ run ไม้เนี่ยลงมาต่อนะครับแต่ถ้ามันไม่หลอกซึ่งผมบอกว่าโอกาสที่มันจะไปด้วยกันนะมันก็ต้องมีสูงกว่าเนาะเออโอกาสที่ผมมองไปทางขึ้นเนี่ยอาจจะให้สักเจ็ดสิบอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องโอเวอร์มากเกินนะแต่ว่าโอกาสลงก็อาจจะมีก็ได้นะครับแต่ให้น้อยหน่อยสามสิบอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่กราฟมาถึงตรงนี้เราก็หา buy ขึ้นไปได้นะครับ อ่าอันนี้ก็สุดท้ายกราฟมันก็มารับราคาแถวนี้แหละ เออประมาณนี้นะครับก็เลยได้หา buy ขึ้นมาแต่อย่างเงี้ยมันจะง่ายนะครับ Day ก็เชียร์ขึ้นนะครับ เอ็ม สิบห้า ก็เป็นขึ้นแบบนี้มันจะง่ายนะครับสุดท้ายถ้าได้ buy ขึ้นมาไม้เนี่ยทุนไม่ดีแล้วก็ ที พี ที่ high ก่อนก็ได้ นะครับส่วนไม้ที่ทุนดีหน่อยก็เล็งๆดูนะครับว่าเฮ้ยตรงไหนน่าเก็บอะไรประมาณนี้ นะครับซึ่งที่ผมมองเห็นเลยคือตรงนี้ก่อนเลยน่ากินมากนะครับเพราะว่ามันเป็น Equal High เนาะ อ่าตรงนี้มันเป็น Equal High นะครับเราก็อาจจะมาลุ้น ที พี สอง ตรงนี้ก็ได้หรือใครอยากจะมาลุ้นตรงนี้ก็ได้เพราะมันชนช่องว่างใช่ไหมครับมองเป็น ไอ ดี เอ็ม อย่างนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ทุกคนละนะครับว่าจะ ที พี ตรงไหนหรือใครจะ ที พี Order Block ก็แล้วแต่ นะครับมันได้หมดเลยพี่ๆอยาก ที พี ตรงไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับประมาณนี้นะ อ่าเพราะฉะนั้นสุดท้ายราคาก็ขึ้นเนาะตอนแรกผมรอเติมด้วย นะครับผมรอเติมประมาณแถวๆนี้แหละแต่ว่ามันไม่ย้อนละพี่ๆมันมาไม่ถึงนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เติมตกรถไป อ่านะครับ ก็ลุ้นกราฟขึ้นไปประมาณนี้แหละนะครับก็เป็นเรื่องราวของวันพฤหัสศุกร์อะไรที่ผ่านมาซึ่งมันก็มีในเรื่องของแท่งเทียนดีอะไรพวกนี้เข้ามาเสริมเนาะแล้วดูการกลับมาของรอบหลังเนี่ยพี่ๆว่ามันกลับมายังไง นะครับคือกราฟอ่ะมันปิดวันประมาณตรงนี้ใช่ไหม อ่าแล้วมันก็ไม่ได้เบรกออกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาถ้าแบบนี้จะเสียวๆหน่อยนะครับแบบนี้จะเสียวๆหน่อยเพราะมันเหมือนแบบไปเคลียร์ไฮวันก่อนหน้าแล้วค่อยกลับมาเออเงี้ยจะไม่ค่อยอุ่นใจสักเท่าไหร่ นะครับแต่ไอ้กราฟชุดเนี้ยมันไม่ได้ออกไปกวาดก่อนนะ มันย่อมารับก่อนแล้วค่อยออกไปแบบนี้ผมจะชอบมากกว่าที่บอก โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมก็เลยได้หา buy ขึ้นมาก็ลุ้นขึ้นไปประมาณนี้แหละนะครับไม้นี้ผม ที พี หนึ่ง ตรงนี้ไปก่อนแล้วด้วยนะ ที พี หนึ่ง ตรงนี้ไปก่อนแบ่งเก็บไปแล้วนะครับที่เหลือค่อยแบ่งลุ้นขึ้นมาแถวแถว ไอ ดี เอ็ม ประมาณตรงเนี้ย อืมแถวแถวประมาณเนี้ยนะครับที่ผมปิดไปมันจะเหมือนไปเหมือนมันจะอยู่ประมาณห้าสิบสองอะไรแถวแถวนี้แหละเพราะกราฟมันขึ้นมาแรงเลยได้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็กราฟชุดนี้ก็ปิดแถวแถวประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองแถวนี้แหละส่วนไอ้ไม้ hedging ตรงเนี้ยก็โดน เอส แอล ไปนะครับโดน เอส แอล ไปไม่เป็นไรอืมลบไปหนึ่งนะครับประมาณนี้เนี่ยคือการที่เรามองเรื่องของแท่งเทียน day มาประกอบและดูการกลับมาของราคา นะครับว่าเฮ้ยกลับมาแบบไหนปลอดภัย กลับมาแบบไหน safe แบบไหนเสี่ยงประมาณนี้นะครับเหตุการณ์พวกนี้พี่ๆลองเอาไปประยุกต์ใช้กับความรู้ที่พี่ๆมีได้นะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่คิดว่าแบบเอ้ยเอาไปประยุกต์ใช้เองแล้วกลัวอ่านถูกอ่านผิดอะไรต่างๆนะครับหรือว่าอยากเข้ามาลุยกับผมด้วยกันในกลุ่มอยากมาวางแผนเทรดไปด้วยกันนะครับเดือนนี้ตัวผมเองยังไม่ได้เปิดสอนสดนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนนะครับสามารถสมัครมาเรียนกับคลิปวิดีโอก่อนได้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าอนาคตผมกลับมาสอนสดเมื่อไหร่เนี่ยพี่ๆสามารถเข้าเรียนสดซ้ำอีกทีหนึ่งได้โอเคไหมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าพี่ๆทุกคนจะได้ความรู้กันกลับไปไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Copy Trade ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะออกมาแชร์ความรู้อะไรให้อีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้แล้วกันนะครับพี่ๆทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ